วิชาหัวใจพยมกับคนโกงความตายหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม วิชาหัวใจพยมกับคนโกงความตายหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม มนต์ขลังของเมืองแม่กลอง เป็นวิชาที่สามารถต่อรองกับความตายได้ คำว่าต่อรองใช่ว่าจะห้ามความตายไม่ให้เกิดขึ้น แต่เป็นการยืดเวลาที่มรณการที่จะมาถึงนั้นผ่อนผันเวลาออกไป เรื่องราวนี้ข้าพเจ้าได้รับฟังมาเมื่อราวปีพ.ศ. 2533 จากคำบอกเล่าของปู่ไซไซอนุกูล ช่วงเวลาที่ท่านเล่าเรื่องนี้ท่านมีอายุได้ราว 90 ปีเศษ ท่านผู้นี้เดิมสมัยแข็งแรงนอกจากอาชีพหลักคืออาชีพเกษตรกร ท่านยังมีอาชีพสำรองอีกคือต้มเหล้าป่า สมัยนั้นปู่ใช้ เล่าว่านั้นบ้านเมืองยังไม่เจริญ เรื่องต้มเหล้าไม่ใช่เรื่องแปลก ปู่ใช้เป็นคนค่อนข้างไปทางนักเลงไม่ยอมคนและใจถึงเพื่อนฝูงมาก ชอบเรื่องคาถาอาคมและของขลังพอสมควร ซึ่งในแถบแม่กลองบางนกแขวกดำเนินบางแพ ไปจรดเมืองเพชรไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงของ หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม เพราะท่านเก่งทั้งทางเหนียวคงและเมตตามหานิยม ศิษย์ท่านมีมากซึ่งภายหลังล้วนเป็นยอดคณาจารย์ทั้งสิ้น เรื่องอิทธิคุณของหลวงพ่อคงนั้นมีมาก เพราะท่านชอบเสาะแสวงหาครูดีทั้งออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปศึกษาวิชาตามสำนักต่างๆ ในวาระนี้ขอกล่าวถึงวิชาหนึ่งที่หลวงพ่อคงท่านทำได้ขลังและเด็ดขาดมากคือ วิชาสวมมงคลคอคนป่วย หลายท่านคงว่ามงคลแบบนี้ก็ไม่เห็นแปลกเพราะเกจิอาจารย์ทั่วไปก็ทำได้ แต่มงคลของหลวงพ่อคงที่นำมากล่าวถึงนี้ ท่านจะเสกทำเฉพาะเมื่อมีผู้มาขอเท่านั้น และคนป่วยที่จะสวมมงคลของท่านจะเป็นเฉพาะผู้ป่วยอาการหนักใกล้ตายเท่านั้น วิชาเสกมงคลของหลวงพ่อคงนี้เรียกว่าวิชาหัวใจพยม อันหมายถึงหัวใจของพญายมราชนั่นเอง วิชานี้ไม่ทราบว่าท่านเรียนมาจากสำนักใด แต่ที่รู้ชัดและเห็นผลเด็ดขาดว่า หากศิษย์หรือชาวบ้านละแวกวัดบ้านใดมีผู้ป่วยใกล้ตาย หรือบรรพบุรุษซึ่งนอนป่วยรอการมาของลูกหลานให้พร้อมหน้า พ่อแม่ที่รอลูกมาดูใจให้เป็นครั้งสุดท้าย บ้านใดมีผู้ป่วยในกรณีดังกล่าวมา ลูกหลานก็จะมาขอมงคลจากหลวงพ่อคง ซึ่งมงคลที่ว่านี้หลวงพ่อคงท่านจะไม่ทำพร่ำเพรื่อ ท่านจะถามถึงเหตุผลกับผู้ที่มาขอ ทั้งถามอาการและวันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยนั้นก่อน ท่านจะคำนวณตรวจดูก่อนว่าเห็นสมควรช่วยเหลือหรือไม่ หากรายใดหลวงพ่อคงท่านทำมงคลให้ไปสวมก็ คอก็น่าแปลก ที่คนป่วยรายนั้นจะมีอาการทรงตัวอยู่จนลูกหลานมาพร้อมหน้า หรือทำการสั่งเสียจนครบถ้วนได้ทุกรายไป สำหรับมงคลสวมคอผู้ป่วยนี้หลวงพ่อคงท่านสั่งกำชับว่า เมื่อผู้ป่วยได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาครั้งสุดท้ายสมใจแล้ว ลูกหลานต้องถอดสายมงคลนี้ออกทันที แล้วนำมาคืนหลวงพ่อคงท่าน เพื่อวิญญาณจะได้ออกจากร่างเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งทุกรายก็ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างเคร่งครัด ต่อมามีเศรษฐีรายหนึ่งเป็นผู้มีสมบัติและลูกหลานมาก เมื่อล้มป่วยใกล้ตายลูกหลานยังมาไม่ครบ ผู้ป่วยมีความห่วงใยที่ตนยังไม่ได้จัดการเรื่องสมบัติ ทั้งลูกหลานหลายคนก็ไปทำการค้าขายต่างเมือง ลูกหลานปรึกษากันแล้วจึงมาขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อคง ซึ่งท่านก็เมตตาทำมงคลสวมคอไปให้ ต่อมาเมื่อเศรษฐีสั่งเสียลูกหลานครบถ้วนดีแล้ว พวกลูกหลานเกิดความอาลัยไม่ยอมถอดมงคลที่สวมคอออก เศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ ดูอาการมีแต่ทรุดหนักลงเรื่อยๆ ดูแล้วยังไงไม่น่าจะรอด แต่น่าแปลกที่คนป่วยที่นอนนิ่งมาหลายวันนั้นไม่ยอมขาดใจ ยังคงนอนหายใจรวยรินอยู่บนที่นอน ส่วนร่างกายก็ซูบผอมลงจนเหลือหนังหุ้มกระดูก ใบหน้าตอบลูกตาโบดูน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เวลาผ่านไปหลายวันหลวงพ่อท่านไม่เห็นมีใครนำมงคลมาคืน จนคืนหนึ่งหลวงพ่อคงท่านเห็นมีชายนุ่งผ้าแดงมานั่งคุกเข่าพนมมือ ทั้งบอกเรื่องราวที่เขาไม่อาจนำดวงวิญญาณของเศรษฐีไปได้ เพราะท่านเสกมงคลสวมคอให้เศรษฐีผู้นี้อยู่ รุ่งเช้าหลวงพ่อคงท่านรีบไปที่บ้านเศรษฐีตรงขึ้นไปบนเรือน เข้าไปที่ห้องนอนของเศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ ร่างเศรษฐีซึ่งผอมและมีกลิ่นคล้ายศพตายซาก แต่ยังมีลมหายใจซึ่งนอนอยู่เบื้องหน้า ท่านยืนสงบนิ่งคล้ายแผ่เมตตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงก้มลงล้วงหยิบสายมงคลจากคอเศรษฐี ท่านเก็บสายมงคลแล้วหันหลังเดินกลับลงเรือทันที พวกลูกหลานที่เห็นก็ได้แต่ก้มกราบไหว้ด้วยน้ำตาด้วยรู้ความผิดของพวกตน เมื่อท่านลงเรือแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเหล่าลูกหลานเศรษฐีดังตามหลังมา แสดงว่าบัดนี้ท่านเศรษฐีได้สิ้นใจลงแล้วตามกฎแห่งธรรมชาติ นับแต่นั้นมาหลวงพ่อคงท่านไม่ยอมทำมงคลสวมคอชนิดนี้ให้ใครอีกเลย และไม่เคยปรากฏในยุคต่อมาว่ามีศิษย์ของท่านรูปใดได้สืบทอดวิชานี้ กฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาติไม่มีผู้ใดฝืนไปได้ แม้นอาคมอันเข้มขลังก็ไม่อาจฝืนกฎนี้ได้ ดังท่านเศรษฐีผู้มีเงินทองมากมายก็ไม่อาจนำสิ่งใดติดตัวไปได้ สมบัติที่หามาทั้งชีวิตสุดท้ายยังนำมาซึ่งความทุกข์ และเป็นภาระและความทุกข์ทรมานแก่ตนในวาระสุดท้ายอีก ในความเป็นจริงสิ่งที่จะติดตัวเราไปด้วยหลังสิ้นสุดลมหายใจมีเพียงบุญกับบาปเท่านั้น ที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ